อ่ะมา <coughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมนะคะมาต่อกับเกมที่สองนะคะ อี พี ที่สองนะคะสำหรับเกมแรกเป็นเกมลิงนะคะคุณผู้ชมนะจากทุน สี่พัน นะคะบวกขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะคุณผู้ชมนะเอามาใส่ต่อเกมนี้เป็น อี พี ที่สองให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับบ้าน เอ็ม จี ดี นะคะคุณผู้ชมนะใครที่อยากจัดอย่างโซะนะคะในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนะไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะมาลองดูนะคะสำหรับ เอ็ม จี ดี ถ้ายอดไม่เข้านะคะยังไงสามารถติดตามกับน้ำได้เลยนะคะได้ที่ แอท เอส ที เจ็ดแปดเก้าเก้า นะคะคุณผู้ชมนะสำหรับนะคะสปอนที่น้ำเล่นอยู่นะคะก็จะมี เอ็ม จี ดี พี จี Lucky ที จี เอ หกเก้า แล้วก็ Pinky แปดค่ะ สามสี่ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะใครที่ตามหาน้ำอยู่นะคะสำหรับบ้านแดงแสลงใจจะมีสองช่องด้วยกันก็คือสมทรงสายจวดแล้วก็สมทรงนะจ๊ะสองช่องนี้เนี่ยทุกคนนะยังไงน้ำฝากติดตามกันไว้หน่อยนะคะสำหรับบ้านแดงนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับบ้านแดงสองช่องนี้เท่านั้นนะคะถ้าติดตาม บ้านเขียวไว้แล้วจะเจอทุกช่องทางเลยนะคะคุณผู้ชมนะทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์จะไลฟ์ที่บ้านม่วง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะแต่ยกยอดวันนี้ขอไปไลฟ์เป็นช่วงหนึ่งทุ่มละกันนะทุกคน ขอตามเกมนี้ก่อน อี พี สอง นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะอย่าลืมทักกันเข้ามาที่บ้านกรีนหรือบ้านเขียวนะคะ แอท เอส ที เจ็ดแปดเก้าเก้า ทักกันเข้ามาได้เลยจ้ะ ทักกันเข้ามาได้เลยจ้ะคุณพี่นะคะฝากไว้ด้วยละกันเนอะ อ่า สวยเลย ดูซิ อี พี อี พี สองจะไปต่อได้ถึงไหน โอ้โห ไหลนอกนะคะคุณผู้ชมนะช็อตนี้หวานเจี๊ยบ ไหลนอกช็อตนี้หวานเจี๊ยบ มาคุณผู้ชมขอแบบตึงๆนะคะสำหรับ อี พี สองแบบโหดๆหน่อยเร็ว โบ๊ะไปลูกพี่ มา ต่อนะคะซูมไปเลย อ่ะจัดไปลูกพี่ยังไงต่อ โอเคสวยงาม เออมา อู้ม่วงม่วงม่ว บวก เฮ้ย อุ้ยขอช่องเดียวช่องเดียว อุ้ยคุณผู้ชมค่ะช่องเล็กตัวเดียว แม่แม่เจ้าช็อตนี้ยังไง โอ้โหค่ะช่องแรกช่องเดียวนะคะคุณผู้ชม เกือบสุดนะเกือบสุดนะช็อตตะกี้นี้คือเกือบสุดนะ bet ยี่สิบไหลมาห้าพันแล้วนะคะซื้อไปพันห้า โหดเกินพี่ชุย โอเคคุณผู้ชมถือว่ามาได้สวยอยู่นะคะ อ่ะอย่าไป หมื่นหกแล้วค่ะคุณผู้ชมบวกไปหมื่นสองนะคะสองเกมสอง อี พี นะคะแต่ว่า เสียดายอ่ะเสียดายหน้าหมวกตะกี้นี้มากเลยนะคุณผู้ชมนะถ้าหมวกมาคือสวยที่สุดแล้วนะคะในบรรดาเกมของวันนี้แล้วล่ะ ดูสิซื้อไปพันห้านะคะ กำไรไม่กำหมัดนะจ๊ะไปต่อ bet ยี่สิบกำลังมาดีเวซื้อค่ะคุณผู้ชม โว้ย โอเค หน้าหลุดไปที รู้เรื่อง มา อ่ะยังไง โอเคชีลั่น อย่าไปวัยรุ่น ช่องแรกมา โอเค โอเคคุณผู้ชมโอเค มาคุณผู้ชมขออีกที ไปอีก อ่ะไหลต่อขอแบบไปให้สุดแล้วหยุดที่ไหนนะคะคุณผู้ชมนะถ้าอยู่ตัวนี้นะคะสองเกมสอง อี พี นี้นะคะน้ำจะบวกอยู่ที่ สิบเอ็ด เค แต่ไปต่อแล้วกันนะคะไม้นี้น่า จะได้ซื้อล้างเกลือนะคุณผู้ชม แน่ๆ แน่ๆรอเลยคุณผู้ชมแน่ๆ อย่าไป บวกหน่อย โอ้โห เรียบร้อย เสียของหมดนะคะคุณผู้ชมมาแบบนี้ ไม่ยากแล้วก็จ้ากันไปนะเธอ เอมา จัดไป โอเค รู้เรื่อง มาคุณผู้ชม ไปกันต่อ ขออีกไหมค่ะ โอเค มาคุณผู้ชม ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกกระจายรอยบินขามกหัว อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมนะตอนนี้น้ำอยู่ในค่ายเกมของ เอ็ม จี ดี เหมือนเดิมเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากตามนะคะมีสี่ค่ายด้วยกันนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากให้น้ำปั่นยุทธ คนดูให้นะคะใครที่ไม่รู้อีกไหมนะคะยังไม่รู้จักกับปั่นยุทธคนดูอีกไหมคุณผู้ชมก็คือเติมในสี่สปอนนี้นะคะ เอ็ม จี ดี ที จี หกเก้า พี จี Lucky Pinky แปดเก้า สี่ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมนะถ้าอยากจะให้น้ำปั่นให้เติมเข้ามาในทุนห้าร้อยเนี่ยถ้าไม่แตกน้ำจะเติมกลับคืนให้ในงบห้าร้อยเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเล่นแตกก็คือเพื่อนๆเอาไปหมดเลยนี่ฮะคุณผู้ชมนะจะมีไลฟ์ในวันพรุ่งนี้นะคะที่บ้านม่วง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะอย่าลืมทักกันเข้ามาที่บ้านเขียวที่ แอท ที เจ็ดแปดเก้าเก้า ได้เลย มีคนตามหาหนูนะคุณผู้ชม หายไปไหนทำไมหาตัวยากจังเลยบอกและคุณผู้ชมนะคะติดตามบ้านเขียวกันไว้ให้ดีๆนะคะ แอท ที เจ็ดแปดเก้าเก้า นี่คือสำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชมเวลาช่องปิวจะได้หากันเจอ อ่ะยาวไปอีกทีค่ะ ยาวไปอีกทีคุณผู้ชม แม่ไม่สุดนะคะ เบ็ดยี่สิบเหมือนกันแต่แตกไม่เหมือนกัน ต่อค่ะเบ็ดสี่สิบรอบนี้ขอตึงๆมา มาคุณผู้ชมลั่นไปขอแบบไหลให้สุด ลั่นไปขอแบบไหลให้สุดเด้อ สวย ยาวไป ยาวไป โอเค รู้เรื่อง ยาวไปคุณผู้ชม ไหลเอมา โอเค ต่อนะคะเบทสี่สิบขอซ้ำอีกที ดูมีทรงนะคะสำหรับเกมนี้นะคะขอเป็นเวซื้อแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะ ขอย้ำเบ็ดสี่สิบไปเรื่อยๆกำไรหรือกำมัดคุณผู้ชมมาลุ้นกัน สองเกมสอง อี พี บวกหมื่นเอ็ด เฮ้ย ยังไงต่อ ยังไงต่อ จะไปยังไงต่อ นาทีชีลั่น นาทีชีเสิร์ฟ มาไหลเอ ไหลเอหน่อย อ่ะ จัดไปที โอเค นี่ไง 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 มาค่ะ คุณผู้ชม ทรงดีอยู่นะ ทรงดีอยู่นะ อ่ะ ยังไง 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 สวย แถวสามแม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ดีอยู่ คุณผู้ชมได้ไหมเว้นไม้นะคะ ถือว่าไม่แย่เลยนะคุณผู้ชมนะ ถือว่าไม่แย่เลยนะคะ ห้าพันห้า ต่อค่ะ ต่อค่ะ คุณผู้ชม มา ไม่ไปไม่มานะคะ ไม่ไปไม่มานะคะ อ่ะ ยังไง คิวมา สวยเลยพี่ชาย โอ้โห หวานเจี๊ยบคุณผู้ชม ไป จัดต่อ มา ไปอีกที โอ้ my god ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชมมาเวนี้แล้วนะคะ ขอไปให้สุดแล้วกันนะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ไหนนะคะ เบาหนึ่ง ว้าว เต็มกระดาน สวยงาม หนึ่งสามสี่สี่ไปค่ะ จัดไปลูกพี่ โอเค สามสองมา เรียบร้อย โอเค คุณผู้ชม หนึ่งหกหกสี่นี่ฮะ ถือว่ามาได้สวยอยู่นะคุณผู้ชม แย่จัง ขออีกไหมค่ะ มา เอาล่ะค่ะ คุณผู้ชมจากบวกหมื่นเอ็ดนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ หกพัน นะคะ อี พี สอง รอดไม่รอดนะคะ รู้ๆกันอยู่ รู้ๆกันอยู่ รู้ๆกันอยู่นะคุณผู้ชม อย่าไป อย่าไป โอเค ไปต่อ จัดไป สามสองมา แม่ สวยเสมอเมื่อเธอต้องการ น่าจะเลิกแล้วแหละคุณผู้ชมสำหรับไม้นี้นะคะ ฝืนไม่ไหวนะคะ จริงๆ ฝืนไม่ไหวนะคะทุกคน ฝืนไม่ไหวนะ โอเค หุย โอ้โห สวยงาม โอ้โห very good คุณผู้ชมนะคะหุย เฮ้ย อี พี สองโหดจัด เรียบร้อย คุณผู้ชมบ้าน เอ็ม จี ดี นะคะ ช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เกือบหกโมงเลยนะคะ คลิปนี้คุณผู้ชม ฟรีฟรีไป ไหลต่อ เอ้ย มีนิดเดียว อ่าโอเคนะคะคุณผู้ชมนะสำหรับ อี พี ที่สองนะคะผ่านเฉยเลยนะคะสำหรับเกมนี้นี่คุณเติมคุณผู้ชมเติม สี่พัน นะคะลั่นไปทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน สำหรับ สอง เกม สอง อี พี ฝากไว้ด้วยสำหรับบ้าน เอ็ม จี ดี ใครที่อยากพูดคุยกับน้ำทักกันเข้ามาได้ที่ แอท เอส ที เจ็ดแปดเก้าเก้า ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย